ศูนย์ บาท
โอเคไหมคะ
โค้ดรับเงิน
ตูนตูนได้ยังตูนได้ยัง
คืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ดีลเด็ดราคาเพียง หนึ่ง บาทนะฮะ
ยังไม่ได้ใช่ไหม
และยังมีความพิเศษรออยู่อีกมากมายในแคมเปญต่างๆตรงนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะเดี๋ยว
ขออีกทีนะครับ ขอกล้องอีกทีนะครับ
ขอกล้องนี้นะคะ
บอกต่อกันไปนะครับ รีบแต่ไม่ต้องแย่งเรามีจัดให้ทั่วถึงนะฮะรวมถึง Shopee Live ครับ พวกเรานะฮะแฟนๆชาวไทยเตรียมพบกับความบันเทิงและความพิเศษอีกมากมายเดี๋ยวอันจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเราถ่ายรูปกันนะฮะอีกหนึ่งอีกหนึ่งช็อตนะครับ อ่า เปิดตัวคุณใหม่ดาวิกานะครับวันนี้พร้อมกับแคมเปญของเราครับ แอบบอกก่อนเลยนะครับความบันเทิงมันๆนะครับจากกองทัพรายการต่างๆบน Shopee Live ครับจะพาเหรดศิลปินดาราและก็ของรางวัลมามอบให้กับพวกเราทุกคนตลอดแคมเปญนี้ครับ และก็ยกระดับความ Exclusive กับแฟนๆชาวไทยกับศิลปิน K-pop สุดเท่ระดับอินเตอร์อย่าง Treasure นะฮะเตรียมตัวพบกันใน
เรียบร้อยนะคะ
Shopee Live ครับนี่แค่
เชิญผู้บริหาร